สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีคร
วันนี้
บ สวัสดีค่ะยังน้องข้าวปุ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามปุ้นจอมป่วนด้วยนะคะ
ฝากติดตามเพื่อนตามป่วนหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกัน
ที่ไหนลูกวันนี้มาดูเรามาจองรถบ้านไว้ค่ะ
ที่บ้านดินวังน้ำเขียวเนาะ วันนี้เรามาพัก
หนูอยาก
ใช่ห้องไหนเนี่ย
จองเป็นรถบ้านไว้
พ่อจ๋าหนู
รถบ้าน
อยาก
VIP เดี๋ยวเรามาดูกัน
เดี๋ยวมาดูบ้านนะปุ้นมา
มาดูห้องพักกันนะคะ
พ่อจ๋าหนูอยากเล่นแต่น้ำเด็กเล่นแล้ว
นี่ไงนี่ไงของเราก็มีเดี๋ยวพ่อพามานะคะนี่ไง นี่ไงพ่อพามาแล้วนี่ไง
เอาเขาพูดดูห้องพักสิ ไหนมีอะไรบ้างเดี๋ยวแม่ดู
มีน้ำแล้วก็ที่ชาร์จแบตแล้วก็ที่นั่ง
มีที่นั่งด้วยเหรอคะ โอ้โห
แล้วก็เตียงนอน
เตียงนอน อันนี้ห้องอะไรคะ
แล้ว
เปิดดูซิ อันนี้ห้องอะไร
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำเหรอคะ ชอบไหมคะลูก
ชอบ
ไหนดูห้องน้ำแล้วก็พุ่นถอดรองเท้าก่อนนะ
อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ
อันนี้ห้องครัวเหรอคะ
เด็กทำไม่ได้ด้วยนะคะ
นะคะ
ใช่ และตรงนี้
อันนี้อะไรคะ
เป็นที่เก็บผ้าห่ม
อ๋อที่เก็บผ้าห่มเหรอคะ แล้วมีอะไรอีก
ไว้ มีอะไร
นี่ นอน
ที่นอน ต้องแกะอันนี้ก่อน่
นี โทรทัศน์ได้นะ
เก็บอันนี้
ว้าว โห
โอเคมา
ใหญ่มากเดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนขั้นแรก
ขั้นแรก
โหห้องน้ำก็โอเค
อันนี้ห้องครัวเด็กทำไม่ได้
ห้องครัวค่ะ
ห้องครัวเด็กทำไม่ได้
ห้องครัวเด็กค่ะ
อันนี้เป็นที่ล้างมือ
ล้างมือโอเคค่ะอันนี้เป็นที่ล้างมือค่ะลูกสาวพ่อ
อันนี้เป็นที่ทำน้ำร้อน
ใช่ค่ะเดี๋ยวพ่อจะเอาน้ำใส่ตู้เย็นก่อนนะ
เดี๋ยวดูอ่าง
โอเคพ่อนี่ไงน้ำนี่ไง
นี่ มีอ่างด้วยนะคะ อ่างจากุชี่ โอ้โห สนุกไหมลูก
สนุกข้ามไปไฟด้วย
มีไฟด้วย อ่างมีไฟด้วยเหรอ สีอะไรเนี่ย โอ้ย มีสลับสีได้ด้วยเหรอ อ่างอะไรนะ นี่อ่างอะไรนะ
อาจจะกุชชี่ค่ะ
<laughs>
เอ ใช่ เอ
บายบายลูกบายบา
บายบาย
ย มองด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอตัวเล็กก่อนนะ
โอเค